คือเรื่องของค่าไฟฟ้าซึ่งก่อนหน้านี้ประชาชนก็อาจจะมีความกังวลในเรื่องของการที่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับการที่มีการใช้ไฟฟ้ามากขึ้นในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมานะครับในช่วงเดือนเมษายนโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างไรก็ตามในขณะนี้นะครับในส่วนของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เองก็ได้มีการอนุมัตินะครับเห็นชอบตามที่คณะรัฐมนตรีได้เสนอก็คือการช่วยเหลือประชาชนในส่วนของค่าใช้จ่ายไฟฟ้า4เดือนนะครับแล้วก็ในส่วนของที่เกี่ยวกับการให้ ส่วนลดนะครับในเดือนพฤษภาคมสำหรับค่าใช้จ่ายที่มีการใช้ไฟฟ้าอาจจะมากขึ้นในช่วงฤดูร้อนหรือว่าในช่วงเดือนเมษายนซึ่งนอกเหนือจากนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการรับรายงานนะครับว่า ภาพรวมของค่าใช้จ่ายหรือว่าต้นทุนที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตที่เกี่ยวข้องกับการผลิตไฟฟ้าเช่น ค่าเฉลี่ยนะครับของ LNG หรือว่าแก๊สที่จะนำมาใช้ในการผลิตไฟฟ้าในอนาคตเนี่ยจะมีต้นทุนที่ต่ำลงจากราคาภาพรวมของตลาดโลกที่มีแนวโน้มที่จะต่ำลงเพราะฉะนั้นในส่วนของค่าไฟฟ้าซึ่งจะมีการปรับในส่วนของฐานเนี่ยทุกๆ4เดือนซึ่งก็หมายถึงว่าในเดือนหลังจากสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับคาดว่า ในส่วนของค่าไฟฟ้าก็จะมีการลดลงอีกเช่นเดียวกันซึ่งตัวเลขที่คาดการณ์ในเบื้องต้นนะครับคาดว่าน่าที่จะลดลงมาได้อีกประมาณหน่วยละ70สตางค์นะครับซึ่งตรงนั้นก็เดี๋ยวคงต้องรอให้ทางด้านคณะกรรมการที่ดูแลกำกับกิจการพลังงานได้มีการประชุมเพื่อหารือแล้วก็ได้ข้อมูลที่ถูกต้องเพื่อชี้แจงให้กับประชาชนได้ทราบอีกนะครับแต่นั่นเป็นแนวโน้มในเรื่องของค่าไฟฟ้าที่มีความมั่นใจว่าจะมีอัตราเฉลี่ยที่ลดลงแน่นอนในช่วงเดือน หลังจากเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปซึ่งก็จะเป็นช่วงที่คาดว่าจะมี คณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาแต่จนกว่าที่จะมีคณะรัฐบาลชุดใหม่มานะครับในช่วง4เดือนนี้ก็คือพฤษภามิถุนากรกฎาคมสิงหาคมนี้รัฐบาลก็ยังดูแลกลุ่มเปราะบางอยู่ทั้งในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าไฟฟ้าที่ได้มีการขออนุญาตทางด้านกกต.ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นคงต้องดูหลังจากสิงหาคมอีกทีว่าค่าไฟฟ้าจะเป็นอย่างไรแต่แนวโน้มมีแนวทางที่จะลดลงอย่างแน่นอนนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ ยูเนสโกนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงโคราช Geopark ซึ่งก็ได้มีการประกาศจากยูเนสโกให้เป็นอุทยานธรณีโลกนะครับซึ่งในเรื่องนี้ ก็จะทำให้โคราชเนี่ยมีมรดกโลกนะครับที่เป็นยูเนสโกเนี่ยถึง3จุดนะครับจุดแรกก็คือมรดกโลกกลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่กลุ่มจุดที่2ก็คือมนุษย์และชีวมวลที่เป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลป่าสแกราชแล้วก็จุดที่3ซึ่งล่าสุดก็คือเป็น Geopark ที่โคราชนะครับซึ่งตรงนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการพูดถึงว่าการที่โคราชมี3จุดตรงนี้นะครับที่ยูเนสโกได้ประกาศออกมาปรากฏว่าเราเรียกว่าเป็นเหมือนกับ3มงกุฎหรือว่า Triple Crown นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยในส่วนของทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านวราวุฒิศิลปอาชาก็ได้กล่าวว่าอันนี้อาจจะมีความคลาดเคลื่อนสักเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่าการที่จะเป็นเมืองแห่งสามมงกุฎหรือว่า Triple Crown ได้เนี่ย3จุดที่ยูเนสโกประกาศเนี่ยจะต้องเป็นพื้นที่ที่ต่อเนื่องกันนั่นหมายความว่าจะต้องติดกันแล้วก็จะต้องดูแลบริหารจัดการโดยหน่วยงานเดียวกันด้วยเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็อาจจะยังไม่ถึงขนาดที่เรียกว่าประเทศไทยมีโคราชเป็นเมืองที่4ของโลกที่มีดินแดนแห่งสามมงกุฎของยูเนสโกในจังหวัดเดียวกันนะครับอันนี้ก็อยากที่จะทำความเข้าใจเพื่อที่จะได้เข้าใจตรงกันในเรื่องของคำนิยามของที่เราพูดกันว่าเป็นสามมงเป็นมงกุฎแห่งของยูเนสโกหรือว่าเป็น Triple Crown นะครับ สุดท้ายครับเป็นเรื่องที่ในวันนี้คณะรัฐมนตรีโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามก็ได้มีการพูดถึงไทม์ไลน์ในส่วนของหลังการเลือกตั้งนะครับจนกว่าที่จะถึงวันที่มีการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่คร่าวๆเป็นอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ก็ได้มีการพูดถึงว่าหลังจากที่เรามีการเลือกตั้งไปแล้วนะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นการประกาศผลของทางด้านคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ซึ่งในที่ประชุมก็ได้รับทราบว่าวันสุดท้ายที่จะประกาศผลหมายถึง60วันนะครับซึ่งเรามีการเลือกตั้งไปเมื่อวันอาทิตย์ที่14พฤษภาคมเพราะฉะนั้นวันก็จะไปอยู่ที่วันที่13กรกฎาคมจะเป็นวันสุดท้ายของการประกาศผล ซึ่งก็คาดว่า ถ้าพูดถึงเรื่องของการรายงานตัวของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสหลังการประกาศผลของกกต.แล้วเนี่ยวันสุดท้ายของรายงานตัวคาดว่าจะไปตกอยู่ที่วันที่20กรกฎาคมซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการที่จะมีการประชุมเพื่อที่จะเลือกประธานสภาในเบื้องต้นนะครับคาดว่าจะเกิดขึ้นประมาณวันที่25กรกฎาคมคร่าวๆนะครับอันนี้เป็นการ เสนอในที่ประชุมครม.เพื่อให้รับทราบในช่วงเวลาคร่าวๆหลังจากนั้นนะครับในสัปดาห์แรกนะครับหลังจากที่มีการโปรดเกล้าแต่งตั้งประธานสภาเรียบร้อยแล้วเนี่ยในสัปดาห์แรกก็จะเป็นการเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วก็ในสัปดาห์ต่อมานะครับของเดือนสิงหาคมสัปดาห์แรกของเดือนสิงหาคมนะครับเมื่อสักครู่ที่ว่าจะเป็นการเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วก็ในสัปดาห์ต่อมาสัปดาห์ที่2ของเดือนสิงหาคมก็คาดว่าจะเป็นการตั้งคณะรัฐมนตรีได้แล้วก็จะมีการถวายสัตย์และนั่นก็จะเป็นส่วนที่รัฐบาลในปัจจุบันก็จะสิ้นสุดการปฏิบัติหน้าที่ก็คาดว่าจะประมาณกลางเดือนสิงหาคมนะครับอันนี้เป็นส่วนที่ทางไทม์ไลน์ที่ได้มีการอัปเดตล่าสุดในที่ประชุมครม.เพื่อทราบในวันนี้นะครับทั้งหมดเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ